สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง Gmm เกมมิ่ง นะครับ วันนี้เราจะไม่สอนเกี่ยวกับเกมนะครับ แต่เราจะมาสอน เกี่ยวกับ แอปหาเงินนะครับ ซึ่งแอปตัวนี้นะครับจะเป็น แอปที่เรา หาเงินฟรีจากการ ดูวิดีโอหรือว่า ดูโฆษณาใน แอปนี่เองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆ กดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนดาวน์โหลดนะครับ กด สำหรับผมนะครับจะกดค้นหาเข้าไปเลย ให้เพื่อนๆนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็ พอกดแล้วนะครับ เข้ามาหน้านี้กดติดตั้งไปเลย รอมันดำเนินการนิดนึงนะครับ โอเคนะค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรนะครับ 49% นะครับ 55สำหรับแอปนี้นะครับจะเป็นแอปที่เราไม่ต้องลงทุนหรือว่าอะไรเลยครับเราแค่ ดูข่าวหรือว่าอ่านข่าวจาก ในแอปตัวนี้นะครับเราก็จะ สะสมแต้มนะครับแล้วเราก็จะมาแลกเป็นเงินนะครับ โอเคครับจะมาสอนวิธีดาวน์โหลดแล้วก็วิธีใช้ ในคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ติดตั้งเสร็จแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็ ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราติดตั้งเสร็จนะครับให้เรากดเปิดไปเลยนะครับ รอนิดนึงครับ ที่มุดขึ้นโทรศัพท์นี่ มันก็จะ บอกว่าถอนง่ายรางวัลใหญ่นะครับ 1,500 คะแนนแล้วก็กดกากบาทออกเลยนะครับ กดกากบาทออกเลย เราก็ มันจะให้เรา เข้าสู่ระบบนะครับ ได้รับรางวัลของคุณทันที เราก็กดเข้าระบบไปเลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ ก็กดดำเนินการต่อเลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะ ล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ พอเราล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เรากดมาตรงนี้นะครับ นี่มุดตัวเดียวนะวะ มันก็จะมีภารกิจให้เราทำนะครับ กดย้อนกลับมา เราก็ กดมาที่ นี่นะครับกระเป๋าสตางค์นะครับ ตรงนี้ นะครับมันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตแล้วก็เลื่อนลงมาครับ จะมีตัวนี้นะครับเข้าสู่นะครับเราก็กดไปเลย สำหรับตัวนี้นะครับเมื่อเราใส่โค้ดแล้วมันจะ ให้ นะครับ ให้อะไรวะ มันจะให้คะแนนเรา300คะแนนนะครับ โอเคนะครับผมก็ได้ตัดมาตอนที่ใส่รหัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆใส่รหัสตามนี้เลยนะครับ โดยเขียนว่า B ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ B 3กดยืนยันไปเลย เดี๋ยวก็ผมจะแปะไว้นะครับ เราก็กดเข้าใจแล้วนะครับมันจะให้ ของเรา300คะแนนนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นใช่ไหมครับ มันจะบอกว่า รวมเงินสดออก ตอนนี้เราก็อยู่ที่0 บาทนะครับเพราะเรายังไม่ได้ทำอะไรเพิ่งมี20 สตางค์นะครับเราเพิ่งได้20 สตางค์นะครับ สำหรับการ หานะครับให้เพื่อนๆกดมาที่วิดีโอนะครับ แล้ว เราก็ดูวิดีโอนะครับ มันก็จะครับ มันจะให้เราดูวิดีโอนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ดูตรง มุมขวามือนะครับ รอนิดนึงครับซึ่งแอปนี้นะครับเราไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเลยครับวันเราว่างเราก็ เลื่อนเลื่อนเลื่อนนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับเมื่อมันเต็มนะครับ โอ้หมดขึ้น มันก็จะให้เรา นะครับ150คะแนนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ